คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10มาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์คะก่อนจะเริ่มคำถามก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
ได้ วันนี้จะให้ฟังพุทธวจนะบทที่พระองค์ตรัสเกี่ยวกับเรื่อง อานิสงส์ของผู้ที่มีศีลนะ ศีลก็คือข้อประพฤติกายกับวาจาดังนั้นถ้าเราประพฤติกายกรรมวจีกรรมเนี่ยสุจริตนะสิ่งที่เราจะได้เป็นอย่างไรบ้างพระองค์ก็จะบอกสอนเอาไว้ พระองค์บอกว่าข้าพดีทั้งหลาย อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล5ประการเหล่านี้5ประการคือ ข้าบดีทั้งหลาย คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ย่อมมีโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่1แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล เกียรติศัพท์อันงามของคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลย่อมขจรไป นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่2แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆคือขัตติยบริษัท พราหมณ์บริษัท ข้าบดีบริษัท หรือสมณะบริษัท ย่อมองอาจไม่เก้อเขิน นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่3แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล คนมีศีล ถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ย่อมไม่หลงทำกาละ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่4แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่5แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล ข้าบดีทั้งหลาย เหล่านี้แลคืออานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล5ประการ นี่ก็คืออานิสงส์ที่เราจะได้5ข้อ สำหรับการที่เรา หมั่นรักษาศีลเป็นประจำเป็นปกตินะ แล้วเราจะเป็นผู้ที่มีสุคติเป็นที่ไป ในสัมปรายะด้วย นะก็ฝากข้อธรรมไว้เท่านี้นะ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์คะวันนี้ท่านแรกเนี่ยเขาฝากคำถามมาบอกว่าเขามีอาชีพค้าขายออนไลน์นะคะซึ่งในการทำอาชีพเนี่ยมีทั้งโดนต่อว่าโจมตีมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายในแต่ละวันนะคะเขาบอกว่าบางทีรับอะไรมากๆเนี่ยจิตมันตกนะคะแล้วก็รู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ช่วยชี้แนะว่าเราจะมีวิธีรักษาจิตใจได้ยังไงดีอะค่ะ
ก็ในการที่จิตตกหดหู่เศร้าหมองนะพระศาสดาให้เราเนี่ยรู้จัก ใคร่ครวญธรรมนะ ให้เราใคร่ครวญธรรม จะเป็น ข้อธรรมสำหรับแก้จิตเศร้าหมองจิตตกนะ โดยตรงเลย นะเช่นการที่เราใคร่ครวญธรรม นะในเรื่องของอริยสัจสี่นะว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ยมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดานะไม่มีอะไรเที่ยงแท้ไม่มีอะไรจีรังนะ เอาข้อธรรมบทต่างๆที่พระศาสดาทรงตรัสสอนเช่นที่มีคนมา ด่าว่าพระองค์พระองค์ก็ไม่โกรธไม่เครียดแค้นนะ ไม่รับเอาสิ่งนั้นเอาไว้ นะ นั้น นี่เป็นวิธีที่พระเจ้าทรงสอนท่านสอนเยอะนะสอนหลายอย่างนะหรือการใคร่ครวญที่พระเจ้าให้เราทำจิตให้เหมือนดิน นะเหมือนน้ำนะให้ทำจิตเหมือนอากาศ พระองค์บอกว่า ดินเนี่ย ใครๆเขาก็เอาของสกปรกของโสโครกทิ้งเอาขยะทิ้งลงไปเอาจอบเอาเสียมนะขุดดินเอาเท้ากระทืบดิน ดินก็ไม่อิจหนาไม่ระอาใจนะ เพราะนั้นให้เรามีจิตเหมือนอย่างนั้นนะไม่โกรธเคืองไม่อิจหนาละอาใจนะ ไม่คิดประทุษร้ายไม่อาฆาตพยาบาท น้ำก็เหมือนกันน้ำก็คนอุจจาระปัสสาวะใส่น้ำบ้วนน้ำลาย ใส่น้ำทิ้งของโสโครกลงในน้ำน้ำก็ไม่อิจหนาละอาใจน้ำก็เฉยๆนะ ก็ให้เราทำจิตเสมอด้วยน้ำเสมอด้วยดินเสมอด้วยน้ำ ทำจิตเสมอด้วยอากาศ พระองค์บอกคนเอาสีเอาภูกันมาระบายสีในอากาศสีก็ไม่ติดอากาศนะ แม้สันใดเนี่ยถ้าเธอทำจิตเสมอด้วยอากาศนะเขาจะมาด่าทอใส่ร้ายป้ายสีเสียดแทงนะ กล่าวคำว่าร้ายต่างๆเธอนะถ้าเธอทำจิตเสมอด้วยอากาศเนี่ยเธอก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เราต้องรู้จักฝึก วางจิตเป็นอุเบกขานะ ไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายนะ นี่คือลักษณะที่พระองค์สอนหรือตัวพระองค์เองเนี่ย เมื่อ ได้รับการสรรเสริญพระองค์บอกพระองค์เคยตั้งจิตอยู่ใน อาการใดเนี่ยพระองค์ก็กลับไปตั้งจิตที่นั้นเหมือนกันถ้าเราถูกนินทาว่าร้ายโดนกระทบกระเทียบเสียดสีมาเราก็กลับมาตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกของเราตั้งจิตในกายรู้ลมเข้าลมออกทำความสงบบ้างนะอันนี้ก็เป็นวิธีแก้เนาะ
ค่ะพระอาจารย์คะท่านต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่มีการฝึกสมาธิแล้วบางคนบอกว่าได้ฌานเขายังไม่เข้าใจว่าคำว่าได้ฌานเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรหมายถึงว่าสภาพจิตใจเราต้องอยู่ในลักษณะแบบไหนล่ะคะ
การที่จิตคนเราได้ฌานเนี่ยนะ ฌานนี่เป็นสัญญาอย่างหนึ่งนะ ฌานเป็นความสงบ โดยที่จิตเนี่ยตั้งมั่น นะซึ่งฌานจะแบ่งเป็นปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งทุติยฌานคือฌานที่สองตติยฌานคือฌานที่สาม จตุตฌานคือฌานที่สี่ก็คือฌานหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม อันนี้อาการแต่ละอาการเนี่ยสมมติฌานที่หนึ่ง สมาธิระดับที่หนึ่งพระองค์บอกว่า จะต้องละอกุศลได้ อกุศลในที่นี้ก็จะมีเช่น นิวรณ์ห้า หรือความคิดที่เป็นอกุศล นิวรณ์ห้าก็คือเราต้องละกามฉันทะความพอใจในกาม พยาบาทนะ การผูกพยาบาทคนอื่นนะ ถีนมิทธะความง่วงเหงานอนความมีจิตเสื่องซึมมึนชาหดหู่นะ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่าน และวิจิกิจฉาความสงสัยลังเล อกุศลห้าอย่างเนี่ยเราต้องละในใจได้ อันนี้เป็นพื้นฐานของปฐมฌานนะ หรือ อกุศลสามอย่างคือความคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียน อันนี้เราต้องละได้นะ เมื่อละได้แล้วเนี่ย ให้สังเกตองค์ธรรมในจิตของเราว่าจิตของเราเนี่ยจะต้องมีวิตกมีวิจาร วิตกวิจารคือความคิดไปในทางกุศลเช่นเรา หยิบอริยสัจสี่มา พิจารณาหยิบปฏิจจสมุปปาโทมาพิจารณา หยิบอายตนะมาพิจารณา นะหรือหยิบข้อธรรมต่างๆอสุภะมาพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูลมาพิจารณานะ แล้วทำให้เกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นได้ นี่จะเป็นปฐมฌานนะดังนั้นในปฐมฌานเนี่ยจะมีองค์ธรรม นะเมื่อละอกุศลได้แล้วเนี่ยจะมีองค์ธรรมคือวิตกและวิจารคือการใคร่ครวญธรรม แล้วมีปิติแล้วมีความสุขแล้วมีจิตตั้งมั่นนะนี่เป็นองค์ของปฐมฌานนะความสงบระดับที่หนึ่งถ้าขึ้นระดับที่สองเนี่ย ก็คือการที่เรารู้จักวางวิตกวิจารได้ เราหยุดคิดกุศลได้ละเหลือแต่ปิติสุข และความตั้งมั่นของจิต ส่วนฌานที่สามนั้นคือวางปิติได้ นะมองว่าปิติทั้งหลายเนี่ยก็มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา เป็นของไม่เที่ยงนะไม่จีรังไม่ยั่งยืน เราปล่อยวางได้ เหลือแต่ความสุข ความตั้งมั่นของจิตนี่เป็นฌานที่สาม และถ้าต่อไปเนี่ยเราวางสุขได้นะสุขอันเกิดจากสมาธิก็เป็นของไม่เที่ยงมีความแปรปรวนมีความจางคลายมีความเสื่อมไปดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดา นะ เหลือแต่อุเบกขาเป็นความตั้งมั่นของจิตนะก็เข้าสู่จตุตฌานคือฌานที่สี่ นี่คือองค์ธรรมที่ เราสามารถสังเกตได้ในจิตของเราถ้าเราปล่อยวางหรือทำให้ องค์ธรรมใดเนี่ยดับไปดับไปดับไปได้ในจิตขณะนั้นเนี่ย นะ ก็จะเรียกว่าเป็นฌานนั้นๆนะข้อสังเกตในฌานที่หนึ่งอีกนิดนึงก็คือเสียงไม่เป็น อุปสรรคนะ ตัวเสียงเนี่ยจะเป็นเสี้ยนหนามต่อปฐมฌานนะจะเป็นอุปสรรคแต่ถ้าเราเนี่ยไม่รำคาญเสียงได้เนี่ย ก็ให้รู้ว่าตอนนี้ได้ปฐมฌานนะ นี่ประมาณนี้เนาะ
ค่ะพระอาจารย์คะท่านต่อไปเนี่ยเขาฝากคำถามมาว่าเป็นฆราวาสแต่ว่าอยากจะละสังโยชน์ข้อที่4ให้ได้ก็คือกามราคะก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะด้วยค่ะ
กามราคะเนี่ย ก็คือ มรรค ของ บุคคลแรกที่ เริ่มเห็นแล้วก็เริ่มทำลายก็คือสกทาคามีนะ เป็นบุคคลพวกที่หนึ่งที่ ทำลายก้อนห้าเบื้องต่ำนะคือตัวกามราคะได้นะแต่ยังได้ไม่หมดแต่รู้จักและเห็นและเริ่มทำลายละ ตัวกามราคะก็คือตัวความคิดนั่นเอง ดังนั้นเราต้องรู้จักคำว่ากามก่อน พระองค์ให้เรารู้จักคำว่ากามที่แท้จริง นะ พระองค์บอกว่า พวก สิ่งที่ นะ วิจิตรพิสดารเนี่ยนะ อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายเนี่ยพระองค์บอกว่าหาใช่กามไม่ นะ อารมณ์อันวิจิตรก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นนะ เพราะนั้นสิ่งที่เป็นกามที่แท้จริงก็คือ สังกัปปราคะ ความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา นะอารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้น นะผู้มีปัญญาก็จะนำออกเสียซึ่งฉันทะคือความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น นั่นหมายถึงว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมเนี่ยมันไม่ใช่กาม แต่พระองค์เรียกมันว่าเป็นกามคุณคือเป็นคุณเป็นประโยชน์เป็นรสอร่อยของกาม แต่ตัวความพอใจ ในอำนาจความตรีตรึก เรียกว่าสังกัปปราคะนะสังกัปปะ นะสังกัปปะหมายถึงการปรุงแต่งเราคิดมาเนี่ยความคิดของเรา ปรุงไปในทางกามปรุงไปที่จะอยากได้รูปสวยอยากได้เสียงเพราะอยากได้กลิ่นหอมอยากได้รสอร่อยอยากได้สัมผัสที่น่าพอใจทางกาย ที่เราปรุงขึ้นมาในใจ ถ้าเราเห็นเนี่ย เรียกว่าเราเห็นกามแล้ว แล้วเราพอใจในการปรุงอันนี้เรียกว่าเป็นตัวกามที่แท้จริง นะ การปรุงขึ้นมาเนี่ยพระองค์เรียกว่ากามสังกัปปะสังกัปปะคือการปรุงในกามอันเป็นการปรุงในอนาคต แล้วเมื่อเกิดกามสังกัปปะแล้วเราพอใจพระองค์เรียกว่าสังกัปปะราคะ ปรุงแล้วเราพอใจ นะ ตัวปรุงแล้วพอใจเนี่ยพระองค์บอกนี่แหละคือกามที่แท้จริงของคนเรา นะ อารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นเนี่ยไม่ใช่กามนั่นเรียกกามคุณนะพระองค์แยกอย่างนี้นะดังนั้นถ้าเราต้องการทำลายกาม ก็คือทำลายตัวความคิดทำลายตัวความคิดทำยังไงก็คือเมื่อคิดในเรื่องกามขึ้นมาแล้วเราตัดความคิดนั่นเลย แล้วหาอารมณ์อื่นมาทดแทนคือ อานาปานสติหรือกายคตาสติ หรืออารมณ์อันเดียวหรือเข้าฌาน 1 2 3 4ก็ได้นะ อันนี้เป็นอารมณ์ทดแทนในการที่เราคิดปรุงในเรื่อง กามคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย5ช่องทางของอายตนะของกายนะเนี่ยแหละคือการที่แท้จริงและถ้าเราทำลายก็คือทำลายตัวความคิดนั่นเองและถ้าทำลายหมดนั่นก็คือเราปล่อยวางกามได้นั่นเอง นะ
ค่ะพระอาจารย์คะแล้วก็ยังถามเพิ่มเติมมาอีกว่าจะมีหนทางใดที่จะทำให้เราละสังโยชน์ได้ง่ายขึ้นนะคะ
จริงๆก็ เราทำเพียงเท่านี้เป็นมรรควิธีที่รัดสั้นที่สุดแล้วนะ รัดสั้นที่สุด มันมีวิธีที่จะทำลายกามเนี่ยก็คือการปรุงอสุภะนะ การปรุงความไม่งามของกาย ปกติกามเนี่ยคือการเห็นแต่คุณรสอร่อยหรือเรียกว่าอัสสาทะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดการยึดติด แต่ถ้าเราไม่ต้องการยึดติดพระองค์ให้ ปรุงในส่วนของโทษหรือเข้าไปเห็นโทษของมันนะเช่น รูปที่สวยเนี่ยมันก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานะผมหงอกขาวหนังเหี่ยวย่นฟันหลุดร่วงนะความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายนะที่เกิดขึ้นเนี่ย เราปรุงในเรื่องของโทษของมันอันนี้จะทำให้เกิดการละวางปล่อยวางความพอใจได้ หรือเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติ นี่ก็เป็นเหตุให้ทำให้ กามราคะพยาบาทและสังโยชน์ทุกชนิดเนี่ยสิ้นไปได้ นะอันนี้ก็คือวิธี นะจริงๆก็ยังมีอีกหลายวิธีอันนี้เอาวิธีหลักๆที่พระเจ้าทรงสรรเสริญแล้วก็แนะนำนะ
ค่ะพระอาจารย์คะท่านสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทนะคะสูญเสียคนที่สำคัญในชีวิตนะคะแล้วก็มีความเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากทีนี้มาคิดถึงตัวเองว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเราบ้างก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเป็นยังไงนะคะก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ว่าเวลาสูญเสียคนสำคัญคนรักของเราเนี่ยนะคะเราควรจะทำใจยังไงดีล่ะคะ
พระองค์สอนให้เรามีตนส่งไปในแนวของธรรมะอาศัยตรงนี้เป็นอนุสติเครื่องเตือนใจเราเลย อาศัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งเปรียบเสมือนม้าอาชนัยประเภทที่3ละ นะปตักเข้าถึงเนื้อนะ คือคนที่เรารักญาติสาโลหิตนะคนที่เราพอใจเนี่ย ได้รับทุกข์เจียนตายหรือตายไปนะทำให้เราเนี่ย เริ่มอยากปฏิบัติธรรมนะเริ่มเห็นธรรมเข้าใจธรรมมีตนส่งไปในแนวของธรรมะอย่างเงี้ยนะ ซึ่งพระองค์เปรียบม้าอาชนัยเนี่ยสี่พวก พวกแรกเนี่ยประตักถึงขุมขนพวกที่สองประตักนะพวกแรกประตักเห็นเงาประตักนะ พวกที่สองประตักถึงขุมขนพวกที่สามประตักถึงเนื้อพวกที่สี่ประตักถึงกระดูก พวกเห็นเงาประตักเนี่ยหมายถึง คนบางคนเนี่ยแค่ได้ยินเขาพูดเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยได้ยินได้ฟังก็รู้สึกสลดสังเวชแล้วก็เริ่มปฏิบัติธรรมละ บางพวกยังไม่เห็นต้อง เป็นยังไงต้องได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนะ ได้เห็นกับตาเนี่ยเริ่มสลดสังเวชแล้วก็เริ่มปฏิบัติ แต่บางพวกทั้ง ได้ยินได้เห็นก็ยังเฉยๆต้องเนี่ย ประเภทที่สามนะ ประตักเข้าถึงเนื้อนะ ประตักเข้าถึงเนื้อก็คือคนที่เรารัก ได้รับทุกข์เจียนตายหรือเสียชีวิต ก็เริ่ม ใกล้ตัวละเริ่มรู้สึกว่าใกล้ตัวเองแล้วก็ ให้เราอาศัยเป็นอนุสติเครื่องเตือนใจแล้วก็เรามาปฏิบัติธรรมว่า ความแก่เจ็บตายเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นแก่เราได้นะ ให้พิจารณาว่าสัตว์ทั้งปวงเนี่ยทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้านะ เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างปั้นหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้นนะ พระองค์ก็ให้เราเนี่ยพิจารณานะว่าเราเนี่ย ก็เป็นผู้ที่มีความแก่ความเจ็บความตายครอบงำอยู่ไม่อาจพ้นความแก่เจ็บตายไปได้ก็ควรจะปฏิบัติธรรมเพราะคนที่มีธรรมะมีสรณะมีที่พึ่งแล้วเนี่ย แม้จะเจ็บป่วยแม้จะตายก็จักอยู่เป็นผาสุกนะเมื่อเราคิดได้อย่างเนี้ยเราก็จะเริ่มปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปเนี่ยมันจะไปสู่ม้าอาชาไนยพวกที่สี่ก็คือประตักถึงกระดูก ก็คือตัวเองจะได้รับทุกข์เจียนตายเองนะเจ็บป่วยได้รับทุกข์เจียนตายถึงจะเริ่มลงมือปฏิบัติ ซึ่งมันอาจจะช้าไปนิดนึงนะ แต่ก็ยังไม่ช้าหรอกนะแต่ ได้เร็วก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะ ก็พยายามใคร่ควรอย่างเนี้ยใคร่ควรทำปฏิบัติธรรมนะ
วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10ค่ะ
FM91 วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ